โจทย์ครูให้เราทำหาผลลัพธ์ของหนึ่งบวกสองบวกสามใช่ไหม มันจะต้องได้เท่าไหร่ครับ ได้หกถูกไหม ทีนี้แน่นอนว่าหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันอยู่ใน loop ผมก็จะกำหนด initial ค่าเริ่มต้นเนี่ยเป็นหนึ่งก่อน จากนั้นก็เช็คให้มันได้สามรอบ ผมก็พิมพ์ค่า i ออกมาดูก่อนนะว่ามันได้หนึ่ง สอง สามจริงหรือเปล่านะครับ กด save แล้วก็ run ดูอ่ะก็จะได้หนึ่ง สอง สามนะ ทีนี้เราจะเอาสามค่านี้มาบวกกันนะครับ เราก็จะใช้ตัว operator อย่างที่เพื่อนทำเนี่ยเพื่อนบอกประกาศตัวแปรมาตัวหนึ่ง let อ่า x ก็ได้เท่ากับศูนย์ไว้ก่อน ตอนนี้ x มีค่าเริ่มต้นเป็นศูนย์ใช่ไหม ผมก็คอนโซลเอาปิดคอนโซลเอาไว้ครับ เพราะเราไม่ต้องการให้มันโชว์หนึ่ง สอง สาม ผมก็เอาตัวแปร x เนี่ย บวกเท่ากับตัวแปร i ในแต่ละรอบจากนั้นเมื่อมันรวมกันเสร็จปุ๊บ ผมก็เอามาคอนโซลนอก for ครับ เพราะว่า จะให้มันทำครั้งสุดท้ายเมื่อมันจบ loop นะครับ ก็พิมพ์ตัวแปร x ออกมาแบบนี้ กด save แล้วก็ refresh ดูครับ เห็นไหม ก็จะได้หกออกมาทวนใหม่อีกรอบหนึ่งนะ step ของเราก็คือ เราเอาค่า i ในแต่ละรอบเนี่ย i ในรอบแรกเป็นหนึ่งใช่ไหมหนึ่งบวกกับ x x ตอนแรกเป็นศูนย์ใช่ไหมครับหนึ่งบวกกับ x เป็นเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ในหนึ่งหนึ่งก็ถูกเก็บไว้ที่ x เพราะว่าบวกเท่ากับเนี่ยมันมันหมายความว่าเอา x มาบวก i แล้วเก็บไว้ที่ x เหมือนที่ผมเคยเล่าให้เราฟังอ่ะก็คืออย่างนี้ x เท่ากับ x บวก i ตอนที่เราเรียนเรื่อง operator ครับ i x ในรอบแรกมันคือศูนย์ใช่ไหม i รอบแรกคือเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ก็เป็นหนึ่งเก็บไว้ที่ x x ได้หนึ่งแล้วนะ จากนั้นมัน loop ต่อครับมันบวกบวกมา i กลายเป็นสอง สองน้อยกว่าสามอยู่ก็ยังจริงอยู่นะครับสอง i เป็นสองนะสองบวกกับ x ที่มันเป็นหนึ่งอยู่กลายเป็นเท่าไหร่สามสามก็ถูกเก็บไว้ที่ x มันก็วนไปเรื่อยๆจนมันจบ loop สุดท้าย ผมให้มัน console log หลังจากที่มันจบ loop ครับ มันก็เลยได้ค่าเดียวก็คือค่าหก